ไปเบิ่งมันกันน่ะเด็กน้อยมันเห็นพากันเฮ็ดอีหยัง แตกสวดสวดอยู่แถคือหนาวแถคือแตกสวดสวดอยู่
แม่
เฮ้ย
ได้ข่าวว่าผัวหนีไปเบิ่งหมอลำอีกแล้วบ่
มึงเฮ็ดอีหยังสัวให้กูกินน้ำแน่เด้อผัวกูทิมกูอีกแล้ว
หมูหัน
ป้าด
อย่าไปซี่เลียดเลี้ยงผู้ใต้น่ะยี่แต้มมาแก้วมานี่
ไม่จ้ะไม่ได้
กูไม่เคยซีเรียสนะ
เอาดูดอย่าไปซี่เลียดเลี้ยงผู้ใต้ดูดค่ะ ดูดรอดดูดรอด
ไปโดนโดนโลดผัวนั่น
เออ พูดไปถามข่าวเบิ่งเขาเพชรอีหยังคุณยังไปเบิ่ง
อุ้ย เฮ็ดอีหยังอันนี้บักลา
หมูหัน
แม่กินน้ำในเด้อ
หมูหันครับ
เออแม่กินน้ำในเด้อพ่อทิมละได้มื้อนี่
ครับครับเอ้าพ่อไปพ่อไปใส่ล่ะ
ไปเบิ่งมาลำ
หมอลำใส่เอกบัดนี้
บ่รู้
บ่แม่นเพิ่นไปหาผู้สาวล่ะบ่
อย่าเบาอย่าเบา สวัสดีจ้า บ่บ่ต้องห่วงมีหมูตัวบักใหญ่แม่บ่ซีเรียส
สบายสบายเลยเนาะ
หากินอันนี้ละ
พ่ออยากไปใส่ก็แล้วแต่เนาะ
ไปทางใดก็ไปโลดท้องแห้งแน่นอนรับรองว่าบ่ได้กินคือแม่ก็แล้วกันล่ะ
ไม่ได้
อะไรคะ
ให้อีป้ามันจัดการเองนะ
จ้า
ชูบอกกัน
หนูจัดการให้แม่หน่อยนะ เออคนที่จะจัดการอีพ่อให้
เออวันนี้ก็ตัดสักกันก็ได้
สัว กูถามสูเนี้ยแต่ละมือละเว้นสูมาแตกแซวแซวอยู่แท้
เอา
โอ้ยอย่ามาถามอย่ากินกระนั่งลงเปียง
หาแก้วให้กูติลา
ไปหาพ่อแม่
แก้วก็บ่หาเก้าอี้ก็บ่หากูก็ถามตัว
มือมือใดก็แตกสวดสวดอยู่บ่
มือได้ก็แตกสวดสวดอยู่หรือบ่ว่าแม่มาเด้อหรือบ่ว่าจักเทียคันกูบ่ย่างมาแล้วสิบ่ได้กิน
ว้ายมือนี่มือนี่เพิ่นเหงา
เอา
แสดงว่าเพิ่นหาอยู่ด้วยนี่
เออ
แสดงว่าเพิ่นหา
บอ
ทุกมือเพิ่นมีผัว
โอ้
มือนี่เพิ่นบ่มีผัว เพิ่นก็เลยย่างมา
เพ่งเพิ่งมูนั่นเปิดมาให้กูลอง
เออ เรามีลำโพงแล้วเออ
สูสิมาสวดสวดหยังตะสูคักแน่แท้กูกะคนกูกะคน
เออ ไว้ เก็บอารมณ์ไปใส่น้ำผัวผู้เดียวเด้อ นี่ละจ้า
เริ่มยานละ
นี่ละค่ะพี่น้อง เออลูกตูเซียนเนาะ เออ เซียน เออ ข่อยกะลูกสาวหลานตูเซียน เออถูกต้องถูกต้อง
เขาดีบ๊ายบายจ้า
โอเค อุ้ย อุ้ยแกมปิดคลิปให้ยายแดงหน่อย
บ๊ายบายเอ้า
เอา แรงมาก
มา
เอาแล้วบัดนี้
ข้อความหวานหวานส่งหา เลิกงานแวะมา
ยังก็มาแบ่งปั
บ่สู่แม่แดงได้นี่
น
ผู้สิพาลอง
ไปแล้วน้องนาเรื่องแซวมาแอวใจกัน มาอยู่กับน้องนานๆบอกความเขียนบายเรื่องไง จึงลอยมาได้ทุกวัน พยายามเดินนั่งข้างกันไปบอกคนข้างๆจังได้ เอางาน
โอ้ย ขอปิดคลิปซ้ำนี่เด้อค่ะลายลายหลายแล้ว